ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สรุปใครบ้างที่จะได้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเข้าบัตรประชาชนนะครับ ซึ่งรัฐบาลได้ประกาศแล้วเนาะ คนที่จะได้รับเงินดิจิทัลเข้าบัตรประชาชนเนี่ยจะมี สี่ กลุ่มนะครับ หนึ่ง คือกลุ่มประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน มีแต่มือถือกลุ่มปุ่มกดนะ สอง คือผู้ป่วยติดเตียง สาม คนชรา สี่ ผู้พิการ สี่ กลุ่มนี้รัฐบาลนะครับจะให้สิทธิพิเศษในการใช้เงินผ่านบัตรประชาชนแทนแอปพลิเคชันทางรัฐ ส่วนแนวทางการลงทะเบียนหรือว่าการช่วยเหลือนะจะเป็นอย่างไรตอนนี้รัฐบาลกำลังทำแนวทางอยู่ หากมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็จะบอกคุณผู้ชมในอนาคตละกันเนาะ ส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ใน สี่ กลุ่มนี้นะครับ ถือว่าเป็นคนทั่วไปให้ใช้ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเท่านั้นนะครับ หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเงินดิจิทัล คอมเมนต์มาถามได้จะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ